ชุมชนคุณธรรมน้อมนำหลักปรชัชญาต่อย่อศาสตราชาเติมภูมิปัญญาชุมชน ชุมชนคุณธรรมต้นแบบวัดเจดีบ้านนาเขิตนตําบลคอนสารอําเภอคอนสารจังหวัดชายภูมิเป็นชุมชนเก่าแก่มาแต่โบราณสมัยรัตนโกสินทร์เป็นดินแดนเส้นทางผ่านสุภาพเหนือมีปู่เหมือ่นอารามกําแหงหรือหลวงพิชิตสงครามเป็นเจ้าเมืองคนแรกของอําเภอคอนสารปัจจุบันมีอนุสาวรีย์ที่ชาวอําเภอคอนสารได้พร้อมใจกันสร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีของเจ้าเมืองคนแรก ชาวอำเภอคอนสารนิยมเรียกตนเองว่าไทยคอนสารเนื่องจากมีบรรพชนย้ายถิ่นฐานมาจากนครไทยจังหวัดพิษณุโลกมีภาษาพูดเฉพาะถิ่นที่มีสำเนียงไพเราะน่าฟังสีเห็นได้ว่าภาษาเวาข้องชาวคอนสารแตกต่างจากภาษาอีสานทั่วไปก็พภาวาภาษามาจากชาวนาครไทยและชาวลุมซัก และก็มีบัรพาบุรุษมาจ้าเมืองพิสางโลกนั่นเองค่ะคนทั่วไปและชาวคอนซานจึงมักเอินเจ้าข้องวาไทยคอนซานค่ะ คนไทยคอนสารดำเนินชีวิตแบบเรียบง่ายมีจิตใจโอบอ้อมอารีมีความรักความสามัคคีมีกลุ่มจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชุมชนให้มีความสะอาดหน้าบ้านหน้าอยู่หน้ามองตามคลองที่ดีงามเข้าวัดปฏิบัติธรรมเป็นประจำปฏิบัติตนตามหลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนามีพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านเป็นแหล่งเรียนรู้อยู่ภายในวัดเพื่อการสืบทอดรักษามรดกภูมิปัญญาของท้องถิ่น เจริญพรท่านผู้ชมทุกท่านตรรมาภาพพระครูนันทาเจติยาภิรักษเจ้าคณะผู้คอนสารเจ้าวาดวัดเจดีในฐานะวัดเจดีเป็นชุมชนคุณธรรมต้นแบบของจังหวัดชียภูมิวัดเจดีได้นำแนวคิดชุมชนคุณธรรมในการส่งเสริมอบรมพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมซึ่งจัดจิตกรรมอย่างต่อเนื่องเช่น อบรมค่ายคุณธรรมจริยธรรมอบรมศิลธรรมประชาชน วัดเจดีย์เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวไทยคอนสารมีพระประธานเจ็ดร้อยปีเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวไทยคอนสารและพุทธศาสนิกชนทั่วไปแวะมาสักการะบูชากรบาบไหว้เป็นประจำช่วงงานบุญประเพณีเดือนสามจะมีงานนมัสก,การปิดทองพระประธานเป็นประจำทุกปีรวมถึงงานบุญเดือนสี่ประเพณีไทยคอนสารมีพิธีสักการะดวงวิญญ,ญาณปู่หมื่นอารามกำแหงขบวนแห่ทางวั ัฒนธรรมกิจกรรมต่างๆและการเล่นสบ้าเดินขาโถกเทก อำเภอคอนสารมีธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่สวยงามคนไทยคอนสารช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมโดยการกักเก็บน้ําจากฟ้ายมีชีวิตมีภูมิปัญญาและวิถีชีวิตที่น่าชื่นชมทั้งการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมถอผ้าซึ่งมีหลายผ้าขิดดอกแก้วเป็นลายเฉพาะของท้องถิ่นนําไปตัดเย็บเป็นเครื่องแต่งกายบ่งบอกอัตลักษณ์ถิ่นฐานอย่างชัดเจนมีผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญางานประดิษฐ์จากผ้า ทำเป็นพานบายสีพานขันหมากพวงมาลัยน้ำมันมะพระ้าวสกัดเย็นเป็นรายได้ของชุมชนมีอาหารประจําถิ่นที่มีรสชาติอร่อยขึ้นชื่อทั้งคั่วเนื้อคั่วปลาข้าวตอกพื้นที่ของอำเภอคอนสารมีต้นหมากเป็นจำนวนมากมีการหนลมเก็บหมากที่หาชมได้ยากยิ่งมีสะพานไม้หมากที่อยากให้ทุกท่านมาสัมผัสพร้อมที่พักแบบโฮมสเตย์ ท่องเที่ยวเชิงคุณธรรมบวรออนทัวครั้งต่อไปขอเชิญไปเที่ยวที่ชุมชนคุณธรรมต้นแบบวัดเจดีบ้านนาเขิงตําบลคอนสารอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิแล้วท่านจะภูมิใจเมื่อได้มาเยือน